ไปดิเขาเหมือนผู้ชายกูว่ากับผู้ชาย
เหมือนยัง
แล้วอะไรคือต้องเอามือมาบัง
เอ้าเหมือนผู้ชายอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะเหมือนผู้ชาย
ไม่ ไอ้เทลดูเฉย
ก็บอกไปมากับผู้ชาย
อืมแม่ก็รู้ว่ามากับมึงกูก็มีแค่มึงอะ <laughs> เพื่อนกูเยอะมากมั้ง
แรงมาก
<laughs>
กูว่าของกูมันเอียง
อืม โตไม้อ่ะ อืม อืม แล้วกูกินพื้นที่มึงมากเลยอ่ะ ชินแล้ว
ฮะ
แล้วมึงอื้อด้วย
กูเออออไปงั้นแหละ
อืม
นั่นคือจุดเริ่มต้นแบบแบบเหมือนมึงพูดกันเกิดว่าอยากทำมั้งอะไรสักอย่าง
กูเบื่อ อืม กูได้ iPad มากูก็ทำเลยแค่นั้นเลยอืม
หรอ
ปัญหารุมเร้าเกินช่วงช่วงนั้นอะ หมดไปจริงๆ อันไหนแก้วมึงอะ
เออว่ะ
มึงกินน้ำเยอะปะ
กินเยอะอยู่นะ แล้วทำไมเราไปวางอย่างนั้น
อืม มึง
ความวุ่นวายของเด็กน้อยกับหมา นึกถึงสมัยตอนกูเด็กๆอ่ะ
เนี่ยคือคือเพลงนั้นมันแบบ โดยเฉพาะท่อนฮุกอะ คือตรงกับความแบบความรู้สึกกูมากเลยอะกูอยากจะเกลียดเขานะแต่ว่าแบบ อยากแบบอยากมองมันในแง่ร้ายบ้างอะแต่พอมองแล้วมันก็แบบก็น่ารักอยู่ดี
ถ้าแบบเพลงที่ตรงตรงกับชีวิตกูก็คือวุ่นวายอ่ะเพลงวุ่นวายอ่ะ
เนาะ
<laughs> แบบทุกอย่างในชีวิตกูมันไม่มีอะไรที่มันแบบราบรื่นหรอกแต่มันเป็นความวุ่นวายที่มันก็เป็นสีสันละไอ้เหี้ย เออ
เนี่ยดูดิ
เพลงแรกมึงส่งให้กันเพลงอะไร ที่แบบฟังอาร์ตส่งหรือฟังให้กันก็ได้ เออนั่นแหละ
เพลงแรก มันเป็นของเพลงอะไรวะที่แบบช่วงนั้นมันฮิตมากๆแล้วแบบชื่อเพลงมันแปลกๆอะ ซาซาอะไรสักอย่างต้นไซา ซาลาซาลาปาก้าเหรอ
อ๋อ
เอออันนั้นอะคือมันส่งมา
เออ น่ารักเนาะ ของกูเป็นเพลงของอันเนี้ย ของมัสเกเทียอะไรนะพิจารณาตั้งใจเลยแบบ
ส่วนเพลงที่แบบจำได้ขึ้นใจมีอยู่สองเพลง แบบเหมือนมันตั้งใจเปิดในรถอะ อืม อีกเพลงอะกูจำไม่ค่อยได้แต่ว่าศิลปินคนเดียวกัน กับ คนแรกที่บอกตะกี้ กับอีกเพลงอะคือเพลงจบที่เธอ ซึ่งปกติตอนนั้นอะกูไม่ฟังเพลงไทยเลยเว้ย
อ่าแต่ว่าฟังเพราะเขาส่งมาให้
อืมไม่ได้ฟังเพราะมันเหมือนกันแต่ว่าโอ้เออก็เพลงดีเพลงดี
กระเด็นเหรอ
อืม เข้า ปากซีดไหมอ่ะ เออ
เอ่อตอนนี้เพื่อนมันไปกลับยังอ่ะ
น่าจะยัง
แล้วมันอยู่ไหนกันอ่ะตลาดเหรอ
เห็นว่าไปร้านแว่นก่อนแล้วก็ไปหลายที่อยู่ ไปร้านเสริมสวยไม่ใช่ร้านเสริมสวย
เอาเล็บเหรอ ร้านอะไรอ่ะ
วินบิวตี้อ่ะชิลบิวตี้แค่
ผม
ที่
ไม่กันต่อขนตา
มาม่า ร้านขายเครื่องสำอางอ่ะที่เราเคยไปกันอ่ะ
อ๋อ ร้านบิวตี้อ๋อ ร้านสีแดงปะ
ชมพู
มีสีแดงเหรอวะ
ถุงสีแดงเปล่า
ถ้าถ้าตรงติดหอรอสีแดงถ้าเกิดไปอีกฝั่งหนึ่งอะสีชมพู
อ๋อชมพูก็ได้
ใช่
อ้าวก็สีชมพูอะถูกแล้ว
เออนั่นแหละ
นี่อ่ะ
เออสีชมพูก็ได้
ถ่ายรูปให้เลย ถ่ายไหม
ไม่ถ่าย อ่า <laughs> เอาหน้าดีๆ
หน้าแบบนั้นถึงจะดีอ่ะ
เอ้ยแต่แต่แสงมันดีมากมึงแสงตรงรับกับไฟเออ เอออ่ะ ไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะ
อืมไม่ได้
ทำไมวะ
รูปก่อนนะล่ะรูปรูปก่อนนะล่ะอุ้ยทำไมแก้มกูป่องขนาดนั้นน่ะ อันนี้หน้าแย่จริง
เอานี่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 
อันนี้ก็แย่
มึง
<laughs> อันนี้ก็แย่ อันนี้ก็แย่
โอ้ย
อันนี้แย่อ่ะ
อ่ะเอาใหม่อีกเอาใหม่ อ่ะกูจะให้มันเล็กลงอ่ะเฮ้ยมึงมึงยิ้มอย่างนี้แล้วเหมือนเหมือนใครก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนน้องกู
เอา iPad ถ่ายได้ปะ
มันจะบูลลี่กล้องกูเหรอ
มันชัดเกินอ่ะ เออพิมพ์ผีเลยเอ้ยอันนี้โอเคอันนี้โอเค
ต้องซูมเอาอ่ะ เออนี่
อืมอืม
ผมบังหน้าเราไง
อืม ไม่กินหรอ อุ้ยโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวกูปรับแสง ต้องต้องบูนคนถ่ายเร็ว อาจารย์เราคืออาจารย์มันหมดแล้วค่ะมึง ถ่ายเหมือนไม่สนลูกใคร ลองเล่นกระชอนส้มดิ อุ๊ย
อืม
อันตรายมาก
อืม
ไม่มีเลยนะ
อืม
อันนี้ไม่ต้องไปถ่ายแบบประชาชนเลย
อืมอืมอืม
เหมือนมึงทำอะไรอยู่ เออแต่เนี้ยอันนี้อันนี้อันนี้เหมือนมึงคนหิวอ่ะ
อืม น่ารักอันตะเกียบ
เออ
ขออีกรูปหนึ่ง เหยียบเข้ามาอีกก็ได้ อืมใช่เลย
อ่ะนะนะ ให้มันเห็นเออ เดี๋ยวให้หมดก่อนดิเออ ไม่ได้ <laughs> ทำหน้าดีๆเอาดีๆยากจังวะ มันจะเป็น feel เนี้ย
โอ้ยแย่มากลบทิ้งเลยนะ
ไม่รู้ เก็บไว้ทุกเก็บไว้ทุกรูป
ลบทิ้งเลยนะมึง
มันแค้น <laughs> รู้จักยูโนแค้นปะแค้นอะ อุ้ย ไม่เห็นใช่ไหม อุ้ยแสงรวยไหมสวยอืม ในกล้องไม่ต่างเลยอะ แต่ตากูมันเห็นเป็นอีกแบบนึง โอ้ย ตาภาพ ทำดีๆเราเป็นดารา
อืม
ลอง อยากลองถ่ายจัตุรัสอะ
ดูโยยังยายจะหก
อีกเอาดีๆอีกเอาดี
โอ้ยขอของนี่
ๆเอาดีๆแล้วคนอะไรต้องมานั่งอมไก่อะ
ก็ให้เยอะๆไง
ไม่อะไรนะอีกนะ
อืมอย่า ไม่ได้อยู่ถ้าใส่ลิปให้หน่อย อืมได้อยู่
มันอยู่ในวงเล่าอ่ะ
อืม
แล้วแบบ ไอ้มันท่ามันใช่เลย